เฮ้ยวัตชุวนาเฮ้ยโกซังอ่ะจ้าอาริกาโตอาริกาโต
อาริกาโตโกไซมา
อาริกาโตไซมาน
สวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการนิดนึงไหม
ไอ้นอ
พูดไทยได้ไหมคะเนี่ยตอนนี้
ลิเจอลิเจอ
ไม่เป็นไรถ้าพูดไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนพิธีกรก็ได้ค่ะ
อย่าพูดดีๆอ่ะสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ True Fantasia Together
ถูกต้องครับรายการของเราวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ไปฟินกันนะครับกับคอนเซปต์ที่เรียกว่า Fly to Fin จะพาคุณผู้ชมไปญี่ปุ่นกัน
ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะแขกรับเชิญของรายการเราเรียกว่าคิคุอโนเนะสมกับธีมของเราในวันนี้นั่นคือน้องกระชานนทนันท์นั่นเอ
ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ง เฮ้ย
วัตถุมา
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สังกระสัง
สวัสดีครับผมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โดเรมอนนาโดเรมอนนา
นี่ สรุป
ไอ้ยะ
ครับ
ญี่ปุ่นหรือสุขุมวิทพี่
พี่กีบอกว่าญี่ปุ่น
I know
เออ พี่ กีบอก
I know no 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 I know ก็วันนี้มาอยู่ที่นี่นะเราก็จะพาคุณ
พูดปกติดีกว่าพี่
<laughs> ที่นี่เนี่ยบอกว่าคอนเซปต์ญี่ปุ่น
คอนเซ็ปต์ญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
เพราะว่าด้วยความอโนเนะของกระชาด้วยคอนเซปต์ของกระชาคือ Fly to Fin จะพาคุณผู้ชมไปฟินด้วยกัน
อ๋อครับ
ถูกต้อง
อยากรู้ว่าญี่ปุ่นหรือไม่ญี่ปุ่นบริเวณด้านในเนี่ย
ครับผม
เราจะพิสูจน์ความเป็นญี่ปุ่นด้วยกันกระชาเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
อืม
Yunomori Onsen and Spa นะครับที่บริเวณสุขุมวิทซอย
อ๋อ
26 นะโครงการ A Square
ครับผม
เรียกว่าเป็นญี่ปุ่นจำลองอยู่กลางเมืองกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะคะใครที่อยากจะมาออนเซ็นอะไรต้องที่นี่แต่นี่ยังไม่พอค่ะ
ถูกต้องครับผม
อืม
วันนี้เราจะพาไป Fly to Fin กันอีกพี่แอนจะพาน้องกระชาไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียม
ว้าว
พรีเมียมด้วย
บอกเลยว่าวันนี้ทั้งวันจะมาในธีมแบบฟินกันสุดๆอ่ะ
อ๋อ
แน่นอนฟินกันจนบินได้เลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้อยากรู้ไหมว่าข้างในเป็นยังไง
อยากรู้ครับแต่ก่อนจะไปรู้ว่าด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราไปอัปเดตผลงานของน้อง AF กันก่อนเลยครับ
ครับผม
ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับซิงเกิลสุดท้ายในอัลบั้ม Free My Soul ของหนุ่มเสียงดีต้นธนสิทธิ์ที่งานนี้นะคะก็ใช้คำฮิตติดปากของหนุ่มต้นอย่างคำว่า รู้ยัง มาตั้งเป็นชื่อเพลงกับเพลงบอกรักผ่าน groove R&B แนวถนัด งานนี้นอกจากจะโชว์สเต็ปแดนซ์กันเป็นครั้งแรกใน MV แบบเต็มๆแล้ว ยังได้น้องสาวอย่าง Stop วรินทร์มาร่วมสเต็ปใน MV อีกด้วย เรียกว่าบรรยากาศการถ่ายทำก็ชวนให้โยกตามแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ต้นธนสิทธิ์นะครับ วันนี้นะครับก็มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับเพลงใหม่ล่าสุดเลยเพลงรู้ยังนะครับ ก็เป็นซิงเกิล ล่าสุด แล้วก็ซิงเกิลปิดท้ายอัลบั้ม Free My Soul ด้วย ต้นเองอ่ะพูดบ่อย แล้วก็ทุกวันนี้ก็จะเห็นบ่อยเวลาคนเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่ะแบบ Twitter หรือ Facebook ก็จะเห็น พูดอะไรอะไรมาแล้วก็ต่อท้ายประโยคด้วยรู้ยังกันเยอะแฮชแท็กรู้ยังอะไรเงี้ยเช่นแบบเอ้ยวันนี้รถติดมากรู้ยังหิวข้าวรู้ยังอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นกับกิมมิคเพลงนี้เอามาแต่งเป็นเพลงเลยครับแล้วก็พี่แอมก็เขียนมาว่า มีคนที่เขาชอบเธออยู่รู้ยังก็เลยเหมือนแบบเอาเพลงนี้แบบ มอบให้เขาอะไรเงี้ยครับแนวดนตรีเพลงนี้ใช่ไหมครับก็เป็น R&B เลยครับมี groove มีจังหวะโยกได้เต้นได้แล้วก็แน่นอนเป็นครั้งแรกที่ได้เต้นเลยครับคือจริงๆเพลงนี้มันมีท่อนผู้หญิงอยู่แล้วก็ไหนๆเราจะเต้นแล้วเพลงนี้เราก็เลยคิดว่าเออเอาใครมาที่เต้นได้มี groove มีอะไรเราก็ก็น้องเราเองนี่แหละที่แบบเป็นคนใกล้ตัวเราที่แบบเต้นได้คือตอนเป็นคนเต้นเก่งมากอยู่แล้วเราก็เลย ก็มา ร่วมงานกันเลย
คงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเมื่อไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริง
สุดท้ายนะครับฝากซิงเกิลเพลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพลงรู้ยังครับเป็นซิงเกิลใหม่ของต้นเลยแล้วก็อยู่ในอัลบั้ม Free My Soul ด้วยนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลายๆคนชอบกันเยอะ
เพียงแค่เรา สบตากันเพียงแค่เธอจับมือฉัน ความรู้สึก มากมายที่ไม่มีใครอาจจะรู้ เพียงแค่ช่วงเวลานั้น ถึงแม้ อาจจะสั้นๆแต่ทุกการสัมผัสทุกคำที่เธอบอกฉันงดงาม ฉันไม่ต้องการหรอกที่จะรู้ ว่ารักที่เรามีคืออะไร เพียงแค่เวลาที่มีช่วงเวลาที่ดีก็พอ ไม่ต้องอธิบายด้วยเหตุผลใด ให้มากมายสักเท่าไรเพียงแค่เราเข้าใจกัน แค่เธอยังรักฉันก็พอแล้ว ไม่ต้องบอกให้ใคร ได้เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ เราเป็นเช่นไรเพียงแค่เราเข้าใจมัน เธอยังเคียงข้างฉันก็พอแล้ว ฉันไม่รู้ ว่าใครใคร จะคิดกันไปเช่นไร ไม่เคยสนใจ สิ่งใดที่เขาพูดกัน ฉันไม่ต้องการหรอกที่จะรู้ ว่ารักที่เรามีคืออะไร เพียงแค่เวลาที่มีช่วงเวลาที่ดีก็พอ ไม่ต้องอธิบายด้วยเหตุผลใด ให้มากมายสักเท่าไรเพียงแค่เราเข้าใจกัน แค่เธอยังรักฉันก็พอแล้ว ไม่ต้องบอกให้ใคร ได้เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์เราเป็นเช่นไรเพียงแค่เราเข้าใจมัน เธอยังเคียงข้างฉันก็พอแล้ว ฉันไม่ต้องการหรอกที่จะรู้ ว่ารักที่เรามีคืออะไร เพียงแค่เวลาที่มีช่วงเวลาที่ดีก็พอ ไม่ต้องอธิบายด้วยเหตุผลใด ให้มากมายสักเท่าไรเพียงแค่เราเข้าใจกัน แค่เธอยังรักฉันก็พอแล้ว ไม่ต้องบอกให้ใคร ได้เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์เราเป็นเช่นไรเพียงแค่เราเข้าใจมัน เธอยังเคียงข้างฉันก็พอแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันบริเวณด้านในนะครับของ Yunomori ครับ Onsen and Spa ครับและนั่งอยู่กับพี่วีคนสวยของเรานะครับสวัสดีคร
อืม
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
แนะนำตัวเองก่อนเลยครับ
ชื่อหทัยรัตน์กิติวราวุฒินะคะ ชื่อเล่นชื่อวีค่ะ เป็นพนักงานต้อนรับที่ร้านยูโนโมริออนเซ็นค่ะ
น
ครับผม
อืมบอกเลยว่าแต่ละคนยิ้มแย้มแบบพี่วีทุกคน
ะ ถูกต้อง
ขอบคุณมากค่ะ
คือเข้ามาแค่บริเวณในส่วนของการรับรองนะฮะเราก็รู้สึกว่าโอ้อบอุ่นแล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นมากเลย
จริงๆค่ะ ใช่ แล้วก็สงบด้วยที่สำคัญ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
อยากจะให้พี่วีเล่าถึงคอนเซปต์ของร้าน Yunomori หน่อยครับ
ค่ะคำว่ายูโนโมริออนเซ็นนะคะ ก็หมายถึงการแช่น้ำแร่ในสวนนะคะสำหรับร้านเรานะคะ ก็จำลองการแช่ออนเซ็นตามแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ค่ะ
ผู้มาใช้บริการก็จะได้สัมผัสถึงการแช่ออนเซ็นแบบญี่ปุ่นอย่างแท้จริงเลยค่ะ
อื
ค่ะ
อืผมอยากรู้ว่าถ้าเราจะมาใช้บริการที่เนี่ยฮะเราต้องเริ่มต้นอะไรยังไงบ้างครับพี่
ม
เมื่อลูกค้าเข้ามานะคะ ก็จะพบกับเคาน์เตอร์พนักงานต้อนรับนะคะ
ครับ
อ๋อ
ค่าบริการก็จะชำระก่อน
ค่ะ
อา
ครับผม
จากนั้นลูกค้าก็จะได้กุญแจล็อกเกอร์
ครับ
ค่ะ
ของคุณผู้หญิงจะเป็นสีแดง คุณผู้ชายจะเป็น
ค่ะ
อืม
สีน้ำเงิน
ครับ
เมื่อได้รับล็อกเกอร์แล้วนะคะ ก็จะมี staff พาลูกค้าไปเปลี่ยนรองเท้าที่ห้องรองเท้าค่ะ
อื
แล้วก็
อ๋อ
ม
จะมี staff พาไปทางด้านในออนเซ็นนะคะ
อืม
เห็นบอกว่าต้องมีเปลี่ยนชุดยูกะตะอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้านหน้าออนเซ็นคุณลูกค้าก็จะได้รับผ้าเช็ดตัว2ผืน
อืม
แล้วก็ชุดยูกะตะ1ชุดนะคะคุณผู้หญิงก็จะได้เป็นเกาะอกกับ
ค่ะ อืม
underwear ด้วย
อื
อืม
ม
เข้าไปด้านในปุ๊บคุณลูกค้าก็พบกับล็อกเกอร์นะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้านำของทุกอย่างเก็บไว้ในล็อกเกอร์ แล้วก็สวมกุญแจล็อกเกอร์ไว้ที่ข้อมือ
ครับ
ค่ะ
จากนั้นก็เข้าไปในส่วนของที่อาบน้ำ
ค่ะ
อาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อยนะคะ
อืม ครับ
พออาบน้ำเสร็จก็พบกับบ่อแรกคือบ่อโซดา
โอ
อื
๊
ม
ยบ่อโซดา
บ่อนี้จะเป็นบ่อที่มีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 36-38 องศา
อืม
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นบ่อที่ปรับอุณหภูมิร่างกายก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะเพราะว่าเราในการออนเซ็นเราต้องเริ่มจากบ่อที่ร้อนน้อยสุดไป
ค่ะ
ครับ
ถึงมากสุดนะคะ
ครับ
อืม
สำหรับบ่อโซดานะคะ ก็จะเป็นบ่อที่อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งบ่อนี้ก็จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะลดกรดแลคติกในร่างกายบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
ค่ะ โอ
ก็คือทำให้ร่างกายบาลันซ์มากขึ้น
้
ใช่
อืมครับผม
สำหรับพวกที่เป็นคนทำงานออฟฟิศนะคะก็จะลดอาการออฟฟิศซินโดรมได้ด้วย
ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โ
อุ๊ย
เยี่ยม
ฮ
ดีจังเลยอะเอาไม่ได้เป็นออฟฟิศใช่
เลยครับ นี่แค่บ่อแรกเท่านั้นนะเออ
ใช่ นี่แค่บ่อแรกเท่านั้นนะ
และ
ค่ะแล้วต่อจากนั้นยัง
คะ
ต่อจากนั้นจะมีบ่อไหนอีกครับ
ไงคะ
ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นบ่อที่อุณหภูมิสูงขึ้นไปอีกประมาณ 39-40 องศา
ครับ
อ
นะคะ เ
ค่ะ
า
ป็นบ่อจากุซี่
อืม
บ่อจากุซี่ก็จะมีเป็นบ่อที่มีแรงดันน้ำวนมานวดตัวลูกค้า
อื
บ่อนี้ลูกค้าสามารถนอนแช่ได้เลย
ม
อ
โอ้โฮ
ใช่เพราะเป็นบ่อที่ค่อนข้างกว้าง
ืม
แค่คิดภาพก็อยากจะ
ค่ะ
ใช่
ลงบ่อแล้วครับตอนนี้แค่ 2 บ่อเท่านั้นนะครับ
ใช่ไหมคะ อา
บ่อนี้ก็จะช่วยเรื่องระบบเผาผลาญอาหาร บ่อนี้คุณถึงจะชอบเพราะว่าลดความอ้วนได้ด้วย
โอ้โฮ
เฮ้ยงั้นหนูแช่บ่อนี้ทั้งคืนเลย
ว้าย
แต่ว่าต้องแช่บ่อยๆนะคะ
ยาวเลย งั้นต้องมาที่นี่บ่อย
ซื้อแพ็กเกจไปเลยเดี๋ยวแอนซื้อแพ็กเกจไปเลยนะ
ใช่
ๆถ้ามีส่วนลดจะโอเคมากเลยค่ะ
มาที่ <laughs> มาที่บ่อต่อไป
อา
บ่อต่อไปนะคะเมื่อคุณลูกค้าแช่บ่อจากุซซี่เสร็จแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็เข้าห้อง steam นะคะ ห้อง
อืม
อ๋อ
steam ก็คือการอบไอน้ำจะเป็นการเปิดรูขุมขน
อืม
ครับ
ค่ะ
ชำระสิ่งสกปรกในร่างกายออกมา เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาแช่บ่อน้ำเย็น
อืม
บ่อน้ำเย็นตัวนี้จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 16-18 องศา
โอ้โ
โอ้โ
เรียก
ห
ฮ
ว่าเย็นยะเยือก
จาก 40ไปเหลือ 16
คือจากร้อนมาเย็นก็จะช่วยให้ร่างกายนี้ตื่น
16 กระ
ครับ
กระชับรูขุมขน
อืม
ใช่กระชับรูขุมขนด้วยค่ะ
อ่า
ผิวพรรณก็จะดีขึ้นด้วย
โอ้โฮหน้าผมจะเด้งเด้งเด้งใช่ไหม
อืม
อืม
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าส่วนนี้จะไม่ได้แช่ลงไปทั้งตัว
แค่ตัวแค่
ใช่แค่ตัว
แค่ใช่
ตัวไปด้วยอาจจะแบบ
พี่จะเอาหน้าแช่ด้วยก็ได้นะ
อาจจะงงเล็กน้อย
ไม่ได้ครับผม
อ๋อแล้วก็สำหรับคุณผู้หญิงเราจะมี soda shower ด้วย
โอ
อ๋
้
อ๋อ
ใช่
อช่วยอะไรอะคะ
ช่วยสำหรับผม
ค่ะ
พวกผมแตกปลาย ผมแห้งผมเสีย
ค่ะ
รังแคด้วย ช่วยให้ผมกลับขึ้นมาดีขึ้นได้
อ๋อโซดานี่
อุ๊ย
สรรพคุณเดียวกับบ่อโซดาค่ะ
สรรพคุณ
อ๋
โอ้โ
ใช่
อ
ฮสุดยอดเลยอะ
แต่เสียดายฝั่งผู้ชายจะไม่มีนะคะ
อุ๊ยสาวๆงั้นพี่กีต้องเป็นสาวก่อนถึงจะมาได้
ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นแล้วล่ะรู้ได้
วาย
<laughs> เรียกว่าเอาใจสาวๆนะคนที่รักความ
ไงล่ะ เรื่องของดูแล
ใช
สวยงามอะไร
ผม
่
เงี้ยคือแบบตอบโจทย์อะ
ผิว ได้หมดกระตุ้น
ผิว
ใช่
การไหลเวียนโลหิต
ผมได้ทั้งร่างกายเลยค่ะ
โอ้โฮแล้วก็ปิดท้ายด้วยมีบ่ออะไรอีกไหมครับพิเศษๆ
อืม
ค่ะต่อไปนะคะเราจะมีบ่อน้ำแร่
น้ำแร่
จะเป็นบ่อสุดท้ายที่อุณหภูมิสูงสุดคือ
ค่ะ อืม
อืม
43 องศา
โอ้โห
43 องศา
โอ้โฮ
เดือดเดือด
ค่ะ
บ่อน้ำแร่
เลย
ร้อนจริงๆ
น้ำแร่เราจะนำมาจากกาญจนบุรีค่ะจากวัดวังขนายซึ่ง
ค่ะ
อืม
จากที่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อเรื่องรักษาโรคได้ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
น้ำแร่เราก็จะสำหรับคนที่ผิวบอบบางสามารถทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นได้
ค่ะ
พวกโรคภูมิแพ
อืม
้
ลดอาการเบาหวานใช่ค่ะ
พวกผิวแพ้ง่าย โอ้โฮ
ลดอาการเบาหวานได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยน้ำแร่แค่อย่างเดียวเนี่ยนะถ้าแบบสรรพคุณเยอะมากๆเลย
ครับ อยากจะรู้ว่าแต่ละบ่อเนี่ยเวลาที่เหมาะ
กี่นาที
อ่าใช่
สม
อะไรยัง
ครับ
กี่นาท
ไง
ค่ะ
ี
สำหรับผู้ที่อาจจะเป็นมาครั้งแรกๆนะคะก็
ค่ะ
ครับ
แนะนำว่า 5 นาทีก่อน
5
ค่ะ
อืม
นาทีเริ่มต้น
บ่อละ 5 นาทีนะคะ เมื่อลงไปปุ๊บก็พยายามขยับตัวให้น้อยที่สุด เพื่อให้ร่างกายสูญเสียพลังงานน้อยที่สุด
ค่ะ ไม่งั้นถ้าเราขยับมากเราก็จะ
อืม
ใช
ยิ่งร้อน่และอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนเราก็จะพีกมากอย่างงี้ใช่
ใช่ ใช่ถ้าเรา
อืม
ไหมคะ
ขยับเร็วเกินไปเราก็อาจจะหน้ามืดได้
หน้ามืด
อาจจะมีแบบว่า
อ๋อ
ใช่
เวียนศีรษะเล็กน้อย
ถ้ารู้สึกไม่ดียังไงก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากบ่อที่อยู่ใน indoor ผมเห็นด้วยว่ามีบ่อแบบ outdoor ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบ่อ
อืม
outdoor เราก็จะจำลองบรรยากาศแบบธรรมชาตินะคะ
โอ้โ
ค่ะ
มีบ่อในสวนจะเป็นบ่อใหญ่
ฮ ครับ
อันนี้สามารถลงได้หลายคน แล้วก็จะมีบ่อที่สามารถลงได้คนเดียว 2 บ่อ
ค่ะ
คือบ่อถังไม้นะคะ
อ๋
โอ้โฮเหมือนญี่ปุ่น
อืม
ใช่เหมือน
เลยอะ
อ
ญี่ปุ่นเลยใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นแท้ๆอะ แล้วแต่บ่อข้างบ่อ outdoor นี่ช่วยอะไรบ้างคะ
บ่อ outdoor จะเป็นบ่อที่อุณหภูมิประมาณ
อืม
40 องศา
โอ้
ค่ะ
ก็จะช่วยเหมือนกับบ่อจากุซซี่ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
การ
เผา
คือไหลเวียน
ไหลเวียนของโลหิต
ผลาญ
โลหิตใช่เผาผลาญ
การเผาผลาญดีขึ้น
คือจริงๆทุกบ่อมีสรรพคุณที่ไม่ควรปฏิเสธอยู่แล้วเพราะ
ใช่ค่ะ ผ่อนคลาย ใช
ครับ
ฉะนั้น่ใครที่มา
ใช่
ถ้ามาก็
ก็ควรลงให้ครบทุกบ่อค่ะ
ทุกบ่อเลย
มาถึงที่นี่แล้วต้องเปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อย
นิดหนึ่งเราต้องเข้ากับธีมหน่อยโอเค
พร้อมยังคชา
ได้ค่ะ
โอ้ผมพร้อมอยู่แล้วพี่
งั้นตอนนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยวพาไปเปลี่ยน
ขอบคุณพี่
อาริ
ชุด
วีมาก
งาโตะมากเลยครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผมอาริ
ค่ะพี่ว
ค่ะ
งาโตะมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ีขอบคุณ
ผม
ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เย้
ให้
ไม่เอา
ให้
ไม่เอา
ก็บอกว่าให้ไง
ก็ไม่เอาอ่ะ
ให้
ให้
ก็ไม่เอาอ่ะ
แล้ว
พอแล้วพอแล้วเอา
มีแล้ว
อ้าว
งี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า <laughs> คือนี่คือบรรยากาศด้านในคือสวย
ครับ
ครับ
แล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆจนเราต้องทำท่าแล้วก็ให้แบบนี้รวมไปถึง
ให้
ก็บอกว่ามีแล้วไง
หันไป อะไร
โอ้ย
อ๋อรู้แล้วพอแล้วพอแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
และหันไปคือเจอหน้ากระชาคือญี่ปุ่นไปอีก
อายน้องเนสจังเลย
อาโนเนะมากไปอีกแต่ตอนนี้นะคะใครที่อยากจะหาออนเซ็นดีๆสักที่หนึ่งที่
ครับ
อ๋อ
อยู่ใกล้บ้านคุณนะคะตอนนี้มีแล้วนะคะที่กลางสุขุมวิทกันเลยทีเดียว
คือดูจากชุดแต่งกายของพวกเราดูจากบรรยากาศโดยรวมแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปถ่ายทำญี่ปุ่นนะครับเราอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละแต่ว่า
อ่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ออนเซ็นเนี่ยถือว่าเป็น signature ของญี่ปุ่นครับวันนี้เราพาคนฟินๆมา
อืม ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชม Fly to ฟินไปพร้อมๆกันว่าที่นี่จะฟินขนาดไหน
ถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้อยากคุยกับน้องคชาแบบเต็มๆไม่ว่าจะเป็นผลงานต่างๆซิงเกิลละครไปหาที่นั่งตามดิฉันมาดีกว่าค่ะ
ไปเลยเข้า
จัดไปให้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 
ไอ้เรกโตโรสมานาชิซุกะเป็นแฟนกับโนบิตะนะโดเรมีเป็นน้องกับโดเรมอนนะไอ้ยไอ้ย
เป็นแฟนกันโนบิตะ พอแล้วไหม
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องชาไป
ไอ้ no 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 no
เอานี่มันภาษาอังกฤษปนกันเนาะ
โอ้ย no no no
พอแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้
ให้คชาแปลแล้วกันในจุดนี้ชา
โอเคโอเค
ก็
แปล
อาจจะงงว่าพี่กีพูดว่าอะไร
ครับผม
อายุซา
พี่กีบอกว่า
บอกว่า
อายุโนโตมาชิตา
หลังจากใช้ชีวิตมานานเนี่ย
อายุโตชิตาตา
เริ่มรู้แล้ว
อายะ
ว่าตัวเองเนี่ย
ครับ
โอ้ยจะตมาตา
ชอบผู้ชาย
ไป
ไอ้ยัย รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่ใช่
เอาละไม่ใช่ละ
แหมกลับมาเป็นคนไทยเลยทีเดียว
เอาละ
อ่ะ
พูดประโยคนี้มาแทงใจดำจริงๆเลย
ดิฉันว่ากลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันกัน
ถูกต้องนะ
คือภาษาไทยนี่แหละอยากคุยแบบเรื่องราวที่แท้จริงของคชา
เรื่อง
เรื่องราวที่แท้จริง
ที่แท้จริงเอาแบบแท้ๆจริงๆเลยนะ
แท้ๆจริงๆครับ
ว่าคชาเป็นเหมือนพี่กีหรือเปล่า
พี่กีเป็นยังไงพี่
กระชา
หืม
กระเต๋าเนี่ย
จะมาฮือเฮ้ออะไรเรา
กระเต๋านี่มันเป็นแค่ข่าวใช่ไหม
มันคงเป็นแค่ข่าวจริงๆอะพี่
พูดจริงๆ ไม่ใช่ข่าวจริงๆ
แต่ความเป็นจริงเนี่ย ผมกระชานี่แหละครับตัว
พอแล้วพอแล้วคุย
ว้าย
นะ
เรื่องผลงานน้องดีกว่า
ครับผม
โอเคโอเค
กับซิงเกิลล่าสุด
ครับ
ฮะ
สถานการณ์เป็นรอง
สถานการณ์เป็นรองที่สองเรารอไกลๆแบบนี้ต้องทำยังไงมันคงปล่อยไปไม่ได้แล้วเก็บความรักเอาไว้คงไม่แคล้ว
คือทำไมต้องเป็นรองและจริงๆในส่วนตัวชีวิตเคยตกอยู่ในแบบสถานการณ์อย่างนี้ไหม
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงนะพี่ชีวิตจริงเคยเจอบ้าง
ยังไงเล่าไป
เนี่ยแหละคล้ายๆกับเพลงเลย
ครับ
ครับ
แอบชอบสาวไง
โอ้
เฮ้ย
ชอบหญิงไงด้วยความที่ปกติเราเป็นคนแบบขี้อายอยู่แล้วไม่
ย
อ
กล้าพูดออกไปว่าเฮ้ยื
ม
เราชอบหรือเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ้ำอึ้งอึ้ง
อืม อ่า
สุดท้ายไม่รู้ใครที่ไหนมาไม่รู้แล้วไม่รู้จักด้วย
นั่นไง
ยังไง
ตัดหน้าเราไป
ฉกไปเลย
โอ้โห
เราก็เลยต้องแสดงความกล้าโดยการบอกเขาไปว่าเฮ้ยเราชอบนะ
อื
นี่
ม
สุดท้ายเขาก็ไปเลือกไอ้นั่นอยู่ดี
อ้าว
ไม่ทันแล้วไง
ไม่ทันแล้วไงช้าไง
ก็คือสถานการณ์เป็นรองนั่นเอง
เราเคยเหมือนกันนะฮะ
ก็เลยเสียโอกาสครั้งนั้นไป
อ๋อ ใช
ใช่ครับ
่
แล้วใน MV เราจะเห็นว่าคชาเนี่ยเป็น character 2 character มาก
ใช่พี่
อ่า
อีกหนึ่ง character เป็นคนแบบเรียบร้อยอีกหนึ่ง character ก็เป็นเด็กเกรียนๆ
อ่า
จริงๆแล้วตัวตนของเราเป็นคนแบบไหนกันแน่
เป็นคนยังไง
สำหรับใครที่เคยได้ดู MV แล้วจะได้เห็นว่า2
ครับ
character นี้มันต่างกันมากเลย
ครับ
อืม
character หนึ่งก็จะเป็นแบบคนปกติทั่วไป character หนึ่งก็จะแบบใส่เหล็กดัดฟันทำตัวเกรียนๆผมเป็นทั้งสองแบบพี่
ครับผม อ่า อ่า ใช่หรอ
ใช่ขึ้นอยู่กับเวลา
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ขึ้นอยู่กับสถานที่เวลา
ใช่สถานที่เวลาอยู่กับใค
โอ้โห
เออ
ครบเลย
ย้ำตรงว่าอยู่กับ ใคร
What where who นี่ครบเลย
อยู่
ยังไงอะไรยังไง
เออ แต่การถ่าย MV เห็นบอกว่าแบบว่าสนุกสนานมาก เพราะว่าคนแบบ extra เยอะม
อืม
extra เยอะมาก
าก อะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
และ extra ได้น่าคุ้นมากแต่ละคน
แต่ละคนมีไม่ว่าจะเป็นกรีน
มีกรีนนะครับ
โอ้โห
น้ำแข็งนะฮะ
อ่า
เบนจามิน
อ่า
รวมไปถึงน้องเจมส์ AF8 ด้วย
ก็มาสร้างสีสันให้กับ MV หนู
ใช่ฮะ เรียกได้ว่า MV คึกคักขึ้นมาทันทีเลย
คึกคัก
และอยากจะบอกว่าวันนั้นใน MV นี่เปลี่ยนชุดกันสนุกเลย
ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมี2
อืม
character
ครับ
ชอบ character ไหนที่สุดในการแต่งตัว
เป็น ผมคงชอบเด็กเนิร์ดครับผม เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราคงไม่ได้แต่งหรือไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นในที่
อืม
อืม
สาธารณะเท่าไหร่
อ่าอ่า
เพราะทำอาจจะอายุไม่ยืน
อ่
อ
ดูทรงแล้วนะฮะ
า
ืม
แต่เห็นบอกว่ามีดัดฟันอะ
ใช่
คือเป็นดัดฟันปลอมใช่ไหม
ใช่ฟันปลอมครับผม
แต่เหมาะนะคชาเคยดัดฟันมาก่อนปะ
เคยดัดฟันมาก่อนแต่คงไม่ถึงขนาดแบบที่มันเป็นใน MV มันจะเป็นข้อเป็นเหล็ก
อ๋อมันจะเป็นแบบสมัยดัดฟันสมัย
ใช่
คือมันดูแบบเนิร์ดกว่าปกติ
ก่อน อืม ก็เรียกว่าเป็นอีกลุคนึงดิฉันชอบนะ
ครับ
ดัดฟัน
อืม
เห็นแล้วฟิน
อืม
รู้สึกเหมือนแบบว่านั่นอนโนเนะอนโนเนะยังไงบอกไม่ถูก
ถ้าชอบเนี่ย ถ้าชอบเนี่ยควรจะไปดัดเองก่อน
ทำพี่กีเดี๋ยวฟาดด้วยไม้ไผ่เลย
เดี๋ยว
<laughs> อ่ะอยากจะรู้ feedback หน่อยสถานการณ์เป็นรองไงบ้าง
เล่นอะไรโอ้โห เออ
ก็เท่าที่ผมได้ยินมานะฮะจากแฟนๆ
ครับ
จากหลายๆ คนที่บอกมาก็เริ่มติดชาร์ตอันดับหนึ่งของหลายๆคลื่น
อืม
แล้วก็เริ่มเข้าชาร์ตของหลายๆคลื่นเหมือนกัน
เฮ้ย
เราก็ดีใจนะฮะที่เพลงเรามีคนให้การสนับสนุนหรือมีคนแบบเฮ้ยอยากฟังเพลงเราชอบฟังเพลงเราฮะก็
ครับ
อืม
ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับผม
นี่
นะฮะก็หวังว่ามันจะอยู่ในชาร์ตไปนานๆหรือแบบเข้าไป
อืม
ครับ
ในหลายๆคลื่นนะครับผม
โอ้โหเรียกว่าปล่อยมากี่เพลงก็ประสบความสำเร็จหมดของคชานะฮะแล้วก็
ก็ขอให้ซิงเกิลนี้ไปไกล ถูกต้อง จริง
มีความเป็นตัวตนด้วย เป็นนักร้องก็คือเป็นนักร้องเพลงป๊อปที่ฟังใสๆสบายๆ
ๆ โนเนะนิด
ได้ใจแฟนคลับกันไปทุกเพลงแต่
<chuckles>
ๆถูกต้อง
ว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย
ยังไงคะ
หลังจากเป็นศิลปินเดี่ยวมานานนะครับ แล้วก็ไปประสบความสำเร็จกับการแสดงละครทางช่อง
ฮะ
True for You ของเรา กับ Fly to Fin
Fly to Fin
ครับผม
นี่
คือเรียกว่ามีวงกับละครเรื่องนี้ด้วย
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
ชื่อวงอะไรครับผม
Sleep Runway
อาจจะบินขึ้นไป อยากรู้มีอะไรบนนั้น มีสวรรค์มีเรื่องราวหรือมีแต่ความว่างเปล่า
คือปกติเนี่ยเราเห็นกระชาในการเล่นดนตรีเยอะมาก
ครับ
คือเล่นเป็นหมด เป็นคนเก่งทุกด้าน
ระนาดเอยจังเข้เอย
เป็นเป็ดนั่นเอง
ขิม
ขิมเล่นหมดเลยนะฮะ
เล่นได้นะ
เล่น
เล่นได้
เล่น
ได้เล่น
เล่นได้
ได้นะ
ได้
ด้วยเออถามจริงว่าเล่นเครื่องดนตรีอะไรได้บ้าง
อ่ะ
ก็ถ้าเอาจริงๆผมเล่นเปียโน
เปียโน
ครับผม
ครับผมกีตาร์พอเล่นได้บ้างแหละ
จะได้
อืม
นะฮะแล้วก็มีกลองได้แหละ
กลองได้
อืม
ผมตีขิมได้ดนตรีไทย
ตีขิมได้
เฮ้ย
แล้วก็ระนาดพอเล่นได้อยู่
กรุบกริบ
โอ้โหจะมีวงทำไมอ่ะทำไมไม่เล่นคนเดียวหมดเลยอ่ะ
ไม่ลืม
จะบ้าเหรอ จะเล่นยังไงเรา
อ๋อ
เคยคิดเหมือนกันอยู่บ้านพออยู่คนเดียวแบบเฮ้ยถ้าเราแยกร่างต่างคนต่างคนละ
แบ่งประสาทยังไงงงมาก
เออ
เครื่องได้นี่จะไม่ง้อคนอื่นเลยนะ
เออไม่ต้องมีวงแล้ว
<laughs> จัดการเองทุกอย่าง
เออใช่นะครับผม
เออแต่ในวง
ซึ่ง
Sleep Runway
ครับผม
ฮะ
หน้าที่ของกระชาในวงคือ
คีย์บอร์ดครับผมทำไม
คือคนอื่นเขาไม่เล่นกันหรือว่าอะไรเล่นไม่เป็น
ไม่มีคนเล่น
หรืออะไร
ความจริงมันก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ก่อน Slip Runway ว่าทำไมถึงเลือกเล่นคีย์บอร์ด
อ่า
เพราะตอนแรกว่าจะเล่นกีตาร์
เออ
ครับ
เออ
ไม่ทันว่ะคนอื่นแบบเพื่อนๆตอนอยู่มัธยมอย่างเงี้ย
เออ
แย่งไปหมดแล้วอ่ะ
กีตาร์นี่แบบ basic เลยทุกคนอยากเล่น
จีบหญิงอ่ะกีตาร์จีบหญิงได้ง่ายๆอ่ะ
โอ้โหรอเลยรอ
จีบหญิงพี่กีทำประจำ
หล่ออ่ะ
ถูก
พอเราบอกเราอยากเล่นบ้างเพื่อนก็จะบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเลยไปเล่นเครื่องอื่นเครื่องนี้จองแล้วเว้ยมีคนเล่นแล้ว
เออ โอ้โห
เออเอ
เว้ย แล้วเราก็ผันตัวเองมาเฮ้ยลองจับคีย์บอร์ดจับเปียโนเท่ได้อีกแบบหนึ่ง
นี
หญิงกรี๊ดเหมือนกัน
แต่ก่ลายเป็น
นุ่มนวลได้อีกแบบหนึ่ง
แบบดูผู้ชายอบอุ่นอะเป็นแบบ <laughs> เล่นคีย์บอร์ดอะไรอย่าง
ได้อีกสัมผัสหนึ่งเออ
นะครับผม
งี้
ไม่แล้วจริงๆแล้วใครเป็นคนชวนเข้ามามีวงนี้เพราะว่า
ก็
อืม
นักร้องนำเนี่ยก็จะเป็นคุณก้าว
น้องก้าวจิรายุครับผม
อืม
ก็หลังจากที่เราได้ถ่ายซีรีส์กันเนี่ย
ครับ
ครับผม
น้องก้าวก็ได้ลองชักชวนดูเฮ้ยเราลองทำกันดูไหม
ผม
เออ
อืม
มันน่าสนุกดีนะ
เออ
เราก็คิดว่าเอ้ยมันก็น่าลองดู
อืม
เออ
เราก็เลยจัดการเลย
อืม
โอ้โห
ก็เลยกลายเป็นการรวมตัวเป็นวงซึ่งมีซิงเกิลชื่อว่า
ครับผม พร้อมเสี่ยงครับ
พร้อมเสี่ยงนี่ก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งก็ฝากติดตามด้วย
นี่ เออ
ครับผม
ใครที่อยากเห็นคชาแบบเล่นคีย์บอร์ดแบบว่าหล่อๆ
ไปดู MV ได้
อะไรอย่างนี้
โยกหัวแทบหลุดเลย
อยากถ้าเรียกว่าตัวตนซีเรียสมันไว้นี่เป็นวงแนวไหน
คงเป็นป๊อปร็อกครับผม
ป๊อปร็อกนะ
ป๊อปร็อกเนาะก็ขอให้วงนี้ดังๆด้วยเหมือนกันแล้วกันเนาะ
สาธุ
อีกหนึ่งคำถามที่อยากจะรู้
อืม
ครับผม
จะมีซิงเกิลอีกไหมเร็วๆเนี้ย
อันนี้ต้องรอติดตามครับผมเพราะว่า
ครับ
อืม
แต่ละคนก็เริ่มมีการอัดไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวไปรอติดตามว่าอะไรยังไงต่อไป
อ่า คือเขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างนะแต่ก็คือยังไม่ทิ้งกันแบบร้องเพลง
โอ้ ใช่
มีซิงเกิลอยู่ตลอดเวลา
พิธีกรก็ไปแล้ว
อ่า
ครับผม
นะฮะละครก็ไปเล่นแล้ว
ครับ
อืม
โอ้โหร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วยซิงเกิลมีมาต่อเนื่องแล้วแต่ละเพลงนี่แบบเขาตั้งใจทำนะ
อืม
อีกหน่อยจะเป็นเจ้าของค่ายแล้ว
ใช่เหรอ
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำค่ายเองออกเองอย่างนี้ใช่ไหม
ทำค่ายเพลงเองด้วย
โธ
เออ
แต่ว่าวันนี้ค่รับเราต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราได้เห็นแล้วโหว่าที่นี่เนี่ยเขามีบรรยากาศที่ดีนะฮะและใครมาใช้บริการต้องติดใจทุกคน
ถูกต้องค่ะ อืม ถูกต้องเรียกว่า
จริง
เพราะ
ไฟ to fin อ่ะ
ถูก
ถูกต้องมาฟินกันที่นี่เลยนะครับ
อืม
ใช่
กับที่เลย Yunomori Onsen and Spa นะครับที่นี่มีครบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นการนวด
ค่ะ ใช่ค่ะ
การแช่น้ำแร่ที่แบบคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะรวมไปถึงร้านอาหารอร่อยๆด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ยูโนโมริที่นี่นะครับอยู่ตรงบริเวณสุขุมวิทซอย 26 นะฮะก็เข้ามาอยู่บริเวณโครงการ A Square นะครับตรงข้ามกับ K Village ง่ายๆเลยนะฮะเข้ามาก็โอ้โหร้านสวยๆมีไม้ไผ่นะครับร้านนี้เนี่ยเปิดบริการตั้งแต่
อ่ะ ใช่ค่ะ
10 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับใครว่างแวะเวียนมาได้เลย
มีที่นี่แล้วที่กรุงเทพของเรานั่นเองนะคะก็มากันเยอะๆแล้วกันค่ะช่วงหน้าพี่กี
ครับ
หิวหรือยัง
หิวมาก
นี่เราจะพาไปเรียกว่าไปทานอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียม
อืม
โอเคนะไม่เอาไก่กาอาราเล่นะ
No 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 คชาเข้ามาสายแบบโนเนะแล้วมันเป็นญี่ปุ่น
ครับ
<laughs> คือประเด็นอะคชาไปญี่ปุ่นบ่อยมากแล้วทานอาหารญี่ปุ่นมาเยอะมากต้องเจอมาหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
พี่จะพาน้องไปเสิร์ฟแบบญี่ปุ่นพรีเมียม
อ้าวเดี๋ยวต้องไปลองดู
พรีเมียมด้วยโอ้โห
เดี๋ยวพาไปเลยงั้นเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย